ครับตัวนี้มิกยามาฮ่านะครับ MG 16/4 ช่วงนี้มาเยอะเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็สรุปอาบน้ำ เหมือนใหม่นะครับ ตัวนี้เช็คซ่อมทุกอาการเสียอาบน้ำเหมือนใหม่นะครับผม เดี๋ยวไป หรือทำกันเลยครับ ครับพี่เช็คให้ทั้งหมดแล้วนะครับ พี่ของพี่ตัวนี้ที่มีปัญหาเลยก็คือที่ไฟติดอยู่นี่นะ4ช่องนั้นที่มีปัญหานะครับ ก็ นี่เลยตัวนี้ยังไม่ได้เอาสัญญาณเข้านะตัวนี้ มีเสียงซ่าใช่ไหมครับ มีเสียงซ่าไหมครับตัวนี้ เนี่ยสไลด์ หรือเปล่าแล้วก็ IC ช็อตหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีตัว8เนี่ยก็ซ่าเหมือนกันนะเมื่อกี้ซ่าเนี่ยตอนนี้ไม่ซ่านั้นแสดงว่ามีปัญหาเป็นบ้างไม่เป็นบ้างเนี่ยตัวเนี้ยเสียงซ่าเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตลอด ตัวนี้เป็นตลอด ไอ้ที่เลื่อนไปแล้วมันจะมีหายหายนั่นก็คือสไลด์มีปัญหาแต่เสียงซ่ามันยังอยู่ นะครับเนี่ย ตัวนี้นะที่มีปัญหานะช่องนี้นะครับ ช่อง8ตีเป็นว่ามีปัญหานะช่อง8เพราะว่าตอนแรกก็เสียงซ่าเลยเสียงซ่าเหมือนช่องนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะช่องที่8นี่นะ แล้วก็ช่องนี้ ไม่ ช่องนี้ไม่ดัง สองช่องนี้ไม่ดัง นะครับไม่มีสัญญาณนี่เสียบไปช่องที่7นะตัวนี้
นะก็
ช่องที่ 7ได้ดังปกติ
ลงมาถือว่าเต็มข้อเหมือนกันนะครับ น่าจะลงมา golden pocket เลยแหละนะฮะ
สวิตช์ก็พอสมควรเลย
ถ้าดูทรงน่าจะลงมา 70-80% นะแป๊บนึงขอวัด
นะสวิตช์ก็พอสมควรเลยแต่ว่าล้างได้ไม่มีปัญหาสวิตช์เนี่ยช่องที่7นะเส้นนี้มีสัญญาณ
แต่ดูด้วยตา
ช่องที่8อ่ะ
ดี
มันมีสัญญาณดังอยู่ แล้วก็เหมือนช่องที่7อ่ะตอนแรกก็เสียบไม่ดัง แล้วก็ขยับขยับไปขยี้ขยี้ไปมาช่องที่7นะ ก็มีปัญหาเหมือนกัน ที่ช่องที่ 8 ตอนแรกเสียงซ่าตอนนี้เสียงซ่าหายไปแล้วแสดงว่าเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนี้9กับ10
ไม่ได้มีการ มาให้เราเห็นเลยเนาะ
9กับ10ถ้าเสียบช่องเสียบรูบนนี่จะเป็นโมโนก็จะออกทั้งสองช่อง ช่อง10 9 10เป็นสเตอร์นะช่องนี้เนี่ยไม่ดังเห็นไหมครับ เสียบแล้วไม่ดังไม่มีสัญญาณเข้า มีฮึมมีฮัมด้วย มีฮัมด้วยฮัมต่ำมึมนะอันนี้เพิ่งได้ยิน พอกดไปเยอะ มีเสียงฮัม น่าจะเกี่ยวกับไฟเลี้ยงนะเนี่ยผมว่าไฟเลี้ยง IC มีปัญหา ฮึมเหมือนกันเลยตัวนี้ก็ไม่ออกช่องนี้ก็ไม่ออกครับ input แหละสัญญาณ input ถ้าเร่งสไลด์แล้วดังสไลด์ลงแล้วหาย ก็เป็นที่ภาค input ไฟเลี้ยง IC มีปัญหาอะไรพวกนี้ครับอะไหล่เสื่อมอะไหล่ช็อตอยู่ อ๋อช่องนี้ใช้ได้ปกติช่องนี้เขาใช้ได้ของเขา
เป็น70,000สาธุเลยนะครับนะผมนั่งทำ AirDrop ไปด้วยฟังไปด้วยโอเคขอให้ได้
อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้
AirDrop ไปเยอะนะ
พอมาเป็นช่องนี้ปุ๊บ ช่องนี้เสียงเขาก็ออก
ผมว่า
แต่มันซ่า
โอ้โหนะครับนะพูดยากนะเพื่อนนะแต่
นะซ่า
นะครับนะไป
ซ่าเลย นะครับ อ่ะก็โอเคครับพี่ก็ สไลด์ก็มีปัญหานะครับมัน เหมือนจะใช้งานได้ดีนะมันเหมือนจะใช้งานได้โอเคแต่สไลด์ก็มีปัญหา อาจจะมีรั่วมีอะไรเงี้ยสไลด์ก็เกี่ยวนะครับแล้วก็ผมส่องดูภายในแล้วมองมันจะเห็น น่าจะเป็นสไลด์เดิมที่มากับตัวมันเลยก็ดูสภาพแล้วเก่าแล้วล่ะ ครับก็เดี๋ยวพี่ลองตัดสินใจดูว่าจะเปลี่ยนสไลด์ด้วยเลยไหมนะครับเป็นเหมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่ไปเลยนะครับก็เปลี่ยนสไลด์ใหม่ทั้งหมดก็เช็คซ่อมทุกอาการเสียช็อตนะครับ ครับพี่เดี๋ยวให้พี่ตัดสินใจครับว่าจะทำแบบไหนแบบที่1หรือแบบที่2ก็ได้นะครับ เปิดฝาหลังมาแล้วก็ เช็คดูสภาพนะ ก็ถือว่าโอเคนะบอร์ดยังไม่ค่อยมีการยังไม่มีรอยซ่อมเลยนะครับ สไลด์ก็น่าจะสไลด์เดิมเลยนะครับ ยังไม่มีรอยซ่อมให้เห็นแต่ว่ามีจุดสังเกตเนี่ยเราเห็นเลย มีจุดสังเกตเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงกลางจอเลยนะนั่นน่ะ เส้นทองแดงวงจร ร่อนออกมาเลยนะครับเนี่ย เส้นร่อนออกมาเลยเห็นไหมครับ เนี่ยไฟเข้า ไฟรั่วเข้าทางช่องอินพุตเลยเนี่ยตรงอันนี้เป็นแจ็คเนี่ย นะครับ แจ็คอินพุตนะครับตัวเนี้ย แจ็คอินพุตตัวไหนอะตัวนี้ปึ๊บ ช่อง11 12ช่อง11 12นะครับ ช่อง11 12พอดีเลย นี่ช่อง ตรงนี้มาปึ๊บช่อง11 12ประมาณนั้นแถวๆนี้ครับ ไฟรั่วเข้าอย่างแรงเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ อ๋อเห็นเลยนี่ครับ รั่วเข้ามานี่เลยครับเห็นไหมครับ ชัดเจนเลยตัวนี้นี่ อย่างนี้ไม่เหลือครับ IC ช็อตหมดเลยแบบเนี้ยนะครับ โอเคเห็นจุดแล้ว จะมีช่วงเนี้ยไม่ดังหลายช่องเลยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแผงหน้านะครับ ตัวเนี้ยเหมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่นะเช็คซ่อมทุกอาการเสียช็อต จากด้านหลังเนี่ยเราเจออาการช็อตนะ เนื่องจาก ไฟรั่วเข้าช่อง Input น่าจะประมาณช่อง 11 12 10 11 ประมาณนี้ นะครับ นี่ก็สภาพสไลด์นะเปลี่ยนสไลด์ใหม่หมดนี่ก็ถือว่าโอเคเลย นะครับเพราะว่าเนี่ยสไลด์เก่าเป็นรุ่นแรกที่มากับเครื่องเลยนะครับ ก็ผม ประเมินว่าเกือบ10 ปีนะ สไลด์ชุดนี้ ที่ใส่เครื่องมานะครับ แล้วก็มาโฟกัสดูตรงนี้นิดนึงโอ้โห เป็นไงฮะอะไร ภายในเนี่ยเราไม่รู้เลยเราใช้ mix อยู่ข้างนอกนะ เราทำความสะอาด mix ภายนอกเนี่ยแบบ mix ใหม่ดูดีเลยนะแต่ภายในเนี่ยประมาณนี้เลยนะเพราะว่า ทำความสะอาดเนี่ยมันต้องรื้อมาแบบเนี้ยมันถึงจะ เกลี้ยงสะอาดได้จริงๆนะ เนี่ยครับ จะสังเกตว่ามัน เป็นผงฝุ่นแล้วมันมีความแดงๆนะมีก็คือตัวมดนะครับ แล้วก็มีผงสนิม พอมันเป็นแบบนี้มันก็เก็บความชื้นเอาไว้แล้วก็เป็นสนิมนะครับ แล้วมีความเหนียวมีความเหนอะแล้วก็มดมามันก็ติดอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่นะครับโอ้โหเพียบเลยนะครับพวกนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้หมดเลยครับ ให้ใหม่หมดแถว channel แรกๆมีไหม มีเหมือนกันหมดโอ้เกือบทุกตัวเลย volume นะครับ mix ตัวนี้นะครับที่ volume เกือบทุกตัวเลย เพียบเลยนะครับ อ่ะโอเคชุดนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการถอดสไลด์ใหม่ ถอดสไลด์ทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนสไลด์ใหม่นะครับแล้วก็ clean เช็คล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ ครับอันนี้ทำความสะอาดไปหนึ่งรอบแล้วนะนี่บอร์ดถอดสไลด์ออกมาแล้วนะครับ ให้ดูสไลด์เก่า นี่ก็เป็นสไลด์เก่าที่ถอดออกมานะ สภาพก็ถือว่า น่าเปลี่ยนแล้วล่ะครับเพราะว่า มีปัญหาเรื่องของเสียงด้วยเวลาเลื่อนไปบนๆก็จะมีเสียงขาดหาย ที่บอร์ดเนี่ย mix ยามาฮ่าแท้นะครับตัวเนี้ยมันจะมีเขียนสเปคสไลด์เอาไว้ 20KA เห็นไหมฮะ A 20K 20KA เนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าที่ตัวอะไหล่จะไม่มีเขียนสเปคอะไหล่พวก C พวก R อะไรพวกนั้นนะครับถ้า C R IC มีเบอร์อะไหล่อยู่นั่นก็หมายความว่าเป็น mix ก๊อปนะครับเป็น mix ก๊อป อันนี้เป็น mix แท้นะตัวนี้นะ จะเขียน mix แท้จะเขียนสเปคเฉพาะสไลด์อย่างเดียวนะ 20KA คูณ 2 เป็นสเตอร์ นะครับ สังเกตทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้บอร์ดใหม่เลย ทำความสะอาดแล้วใหม่เลยนะครับ สวิตช์นะ volume นะครับ volume ตรงนี้นะ ยังมีนิดนึงหรือเปล่าตัวนี้ลอง clean ดูอีกทีนี้ นี่ เป็นสีของ volume เป็นสีของฐานของ volume มันลอกแล้วนะ นี่กัน อันนี้เป็นการ clean ล้างทำความสะอาดรอบแรกนะครับล้างทำความสะอาดรอบแรกนะครับ เอาพวกฝุ่นที่เราเห็น ออกไปให้หมดก่อน ฝุ่นหยักใยเศษฝุ่นอะไรพวกนี้แมลงนะครับมันไปเกาะอยู่ ตรงนี้ ที่ถ่ายรูปแล้วทำคลิปให้ดูนะเยอะเลยนะนี่เอาออกไปหมดเลยนะคีย์ออกหมดเลยนะครับ นะเรียบร้อยนะครับ ชุดนี้ ตัวเนี่ยมันเกิดจากความชื้นอะ ไปกัดไอตัว body ของ volume นะ จากเงาเงาอยู่ก็ กลายเป็นดำไปเลยนะครับอันนี้คือฝุ่นออกไปหมดแล้วนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เหลือใส่สไลด์แล้วก็เช็ค IC ที่ช็อตเช็คอะไรที่ช็อตแล้วก็ซ่อมลายปริ้นนะครับตัวเนี้ย นะครับเดี๋ยวก็ใช้เวลานิดนึงน่าจะ วันนี้คืนนี้ น่าจะจบนะครับถ้าไม่จบก็พรุ่งนี้อีกครึ่งวันก็น่าจะจบนะครับพี่เดี๋ยวอัปเดตให้เรื่อยๆครับ ครับพี่ทำให้อยู่นะยังไม่เสร็จง่ายนะครับก็ IC น่าจะมีปัญหาเยอะไฟเลี้ยงผิดปกติด้วยนะครับตอนนี้นะครับ ไอ้สองช่องที่ไม่ออกนั่นนะใส่ IC ไปแล้วได้ยินเสียงแล้วแต่ยังเสียงยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ปกตินะครับไอ้ตัวเนี้ยผมถามหน่อยไอ้ตัวนี้มัน ลักษณะเหมือนโดนฟ้าลงมาเลยอะนะ ตัวนี้มัน input มันช็อตมาทาง input ก็ค่อนข้างแรงเลยเหมือนไฟรั่วนะเนี่ยไฟรั่วมา อะไรนี่ร่อนเลย ไอ้ปิ้นเนี่ยร่อนไหม้ออกมาเลยอะลักษณะเหมือน โดนฟ้าลงมาเลยหรือเปล่าตัวนี้ครับอาการเสีย นะครับพี่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Deep Talk ครับรายการที่จะเจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจ
ครับพี่สรุปเสร็จใช้งานได้ทั้งหมดแล้วนะครับโอเคแล้วนะครับ ช่องนี้นะที่มีปัญหากันนะ
ครับราคาเนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมานะครับเกือบ 70% เราเห็นราคา all time high
ครับเดี๋ยว นะเดี๋ ยวจะอัดได้ไม่เยอะนะเสร็จหมดแล้วนะครับ
ตอนนั้นนะครับขึ้นไปยืนเหนือ
โทรศัพท์เริ่มเต็มแล้วมันช่วงนี้ถ่ายอย่างเดียวเลยไม่ได้ลง นะครับ
ส่วนราคาล่าสุดครับตอนนี้เคลื่อนไหวกันประมาณสัก
นี่นะครับ
70,000 ดอลลาร์ครับต้องบอกเลยนะครับว่าเดือนที่ผ่านมาเดือนตุลา
นี่ช่องคือช่องหลังๆนะที่มีปัญหานะ ช่องหลังที่มีปัญหา
เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Uptober ในเดือน October ครับราคาขึ้นไปแตะจุดสูงสุดในรอบประมาณสัก 4 เดือนด้วยกันเดี๋ยวนี้จะพามาวิเคราะห์กันต่อครับว่าทิศทางหลัง
ตัวนี้ออกปุ๊บ นี่นะครับชุดกรุ๊ปนะชุดกรุ๊ปนะ
จะมีอีเวนต์ใหญ่เกิดขึ้น
ใช้งานได้นะชุดกรุ๊ปนะครับ
เลือกตั้งของสหรัฐครับจะส่งผลต่อตลาด
อันนี้ชุด LR
ดิจิทัลอย่างไรวันนี้พูดคุยกันนะครับกับคุณ
นะครับ
รัชกิจประการ
LR
ประธานเจ้าที่บริหารบริษัทแม็กบิดดิจิทัล
ใช้งานได้ทั้งหมดครับพี่พวกนี้มันใช้งานได้อยู่แล้วตอนแรกก็มีปัญหาเรื่องสไลด์ มันจะช็อตอยู่ช่องหลังๆเนี่ยผมเคลียร์ให้หมดแล้วนะครับ เปลี่ยนอะไหล่เสียอะไหล่เสื่อมให้หมดแล้วนะครับ ก็ ลองไปใช้งานดูครับพี่มิกโดนฟ้าผ่านี่ก็ไม่ธรรมดาอะไหล่มันจะลามไปทั่วนะครับ อาจจะหมดหรืออาจจะไม่หมดก็ได้ ก็ไปใช้งานดูถ้ามีปัญหาก็ส่งกลับมา ให้ผมทำได้อีกนะครับ ก็ เดี๋ยวคิดราคาพิเศษให้นะครับพี่ นะครับ คิดค่าอะไหล่ไม่คิดค่าแรงแล้วคิดค่าส่งกลับนะครับพี่นะ
ETF เนี่ยก็ผมแชร์ Data ล่าสุดนะครับวันที่ 29 October ที่ผ่านมานะครับก็คือมี
โอเคครับพี่เสร็จเรียบร้อยครับพี่
Net Inflow ที่มาซื้อ Bitcoin เนี่ยเข้ามาประมาณ
ไอ
600 ล้านเหรียญนะครับ
ชุดเอาข้างหลังเช็คให้หมดแล้วนะครับ
แล้วก็
ออกเอา
ในวันที่ 30เนาะก็คือ
สตูดิโอเอา
2วันที่แล้วเนี่ย
ใช่
มี Net Inflow เข้าอีก 800 ล้าน
control
เหรียญก็ครับอันนี้ก็เริ่มแสดงให้ดูแล้วว่าพวกสถาบันการเงิน
room out แล้วก็ ออกเอา1 2 แล้วก็กรุ๊ปเอาข้างล่าง
ใหญ่ๆใน US เนี่ยก็คือ
ออกทั้งหมดแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับพี่
มีการสนใจ
เดี๋ยวสรุปไปให้ในไลน์นะครับ